อ่าสวัสดีค่ะ มาดู รูปถัดไปดีกว่า รูปถัดไปที่เราเห็นเนี่ยบางทีเป็นรูปที่อาจจะเห็นได้อยู่บางครั้งเลยนะคะ อาจจะบ่อยกว่ารูปก่อนหน้านี้นะที่เป็นรูปถุงน้ำยาแดงนะคะ รูปนี้เป็นถุงน้ำยาขุ่นค่ะ ปกติเวลาที่เราเห็นน้ำยาขุ่นเนี่ย เหมือนกันนะคะ คือขุ่น ทั้งสามรูปนี้จะเป็นรูปที่เห็นชัดมากคือขุ่นชัด แต่ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถจะขุ่นน้อยกว่านี้ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะคะ ก่อนตัดถุงน้ำยาทิ้ง เราต้องชั่งกิโลถุง พร้อมกับดูว่าน้ำยาขุ่นหรือใสนะคะ โดยเอามือเนี่ยวางไว้หลังหน้าต่างของถุงแล้วมองผ่านถุงลงไป ถ้าคุณมองที่จุดที่เป็นหน้าต่างของถุงแล้วมองเห็นเส้นลายมือตัวเองชัด อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำยาใสดี แต่ถ้าคุณมองไปแล้วไม่เห็นแปลว่าน้ำยาขุ่น เพราะว่าบางครั้งมันจะไม่ขุ่นจนเห็นขนาดนี้ได้ เราไม่ต้องการให้คุณมาช้า ขอให้แค่น้ำยาขุ่นคุณก็มานะคะ เพราะว่าเรากลัวข้อที่หนึ่งค่ะ เวลาที่เราปล่อยน้ำยาออกมาแล้วขุ่นเนี่ย จริงๆเรากลัวเรื่องของการติดเชื้อในช่องท้องเนาะ เวลาที่ เรามีการติดเชื้อในช่องท้องเนี่ย ปกติทางการแพทย์เราเนี่ยวินิจฉัยภาวะติดเชื้อในช่องท้องคือโดยการตรวจนับเม็ดเลือดขาวในน้ำยาที่ขุ่นนะคะ ว่ามีเม็ดเลือดขาวเนี่ย ในน้ำยาที่ขุ่นเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยตัวต่อลูกบาศก์มิลลิเมตร แล้วก็ต้องเป็นเม็ดเลือดขาวที่มีชนิดว่าชื่อว่า พี เอ็ม เอ็น เนี่ยมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ ปกติเราไม่ได้วินิจฉัยจากอาการเท่าไหร่นะ เราวินิจฉัยจากน้ำยาขุ่นแล้วก็เม็ดเลือดขาวขึ้น เพราะฉะนั้นอาการปวดท้องอาการไข้เหล่านี้อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้ดูเรื่องปวดท้องนะ เพราะว่ามีทั้งคนที่ปวด แล้วก็คนที่ไม่ปวด ดังนั้นเนี่ยเวลาเราปล่อยน้ำยาแล้วขุ่นเราก็เลยต้องมาตรวจค่ะ ปกติเวลาที่คุณมาตรวจกับเราเนี่ย ถ้าคุณมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาน้ำยาที่คุณเห็นขุ่นเนี่ย ไปส่งนับเม็ดเลือดขาว โดยการใส่ขวดแรกที่หนึ่ง พอใส่ขวดที่หนึ่งไปส่งตรวจเนี่ยเราไม่ได้รอผลนับนะ เราใส่ยาฆ่าเชื้อเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการความเร็ว ไม่ได้มานั่งรอว่าขึ้นหรือไม่ขึ้นค่ะ ยาฆ่าเชื้อที่เราให้ครั้งแรกจะเป็นยาฆ่าเชื้อที่ครอบคลุมเชื้อเยอะกว้าง เพราะเรายังไม่รู้ชื่อเชื้อ น้ำยาที่คุณได้รับยาฆ่าเชื้อโดยเฉพาะใน สามถึงห้า วันแรกเนี่ย ถ้าคุณไวต่อการรักษาเนี่ย น้ำยาที่คุณเนี่ยจะใสเร็วมาก เม็ดเลือดขาวที่เคยขึ้นเป็นพันๆ สมมุติเนี่ยจะลงเป็นหลักร้อยเลย เหลือหลักร้อยหลักสิบเลย ดังนั้นเนี่ยในช่วง สามถึงห้า วันแรกที่คุณมาโรงพยาบาลเนี่ย และตรวจนับเม็ดเลือดขาว แล้วก็กลับบ้านไปมารับยา เขาก็อยากให้คุณมาทุกวัน เพื่อที่ว่าเราจะได้ดูการพยากรณ์โรคถูก เพราะว่าคนไหนที่ใสลงเร็ว เม็ดเลือดขาวลงเร็วมันพยากรณ์โรคค่อนข้างดี คนที่ลงช้าการพยากรณ์โรคจะไม่ค่อยดี การติดตามอาจจะต้องกระชั้นชิด แล้วก็เฝ้าระวังสูงกว่า และที่สำคัญเรารอข้อที่สองค่ะ เวลาที่คุณมาปุ๊บเนี่ยเขาจะเอาขวดที่หนึ่งส่งไปนับเม็ดเลือดขาวซึ่งจะรู้วันรุ่งขึ้น แต่อีกขวดหนึ่งเนี่ยเขาจะส่งไปเพาะเชื้อ เวลาที่เราส่งไปเพาะเชื้อเราคาดหวังสูงเราคาดหวังว่ามันจะเพาะขึ้น เวลาที่ใช้ในการรอผลเพาะเชื้อขึ้นเนี่ยจะอยู่ได้ตั้งแต่วันที่สองถึงวันที่ห้าหลังส่ง เวลาออกมาปุ๊บผลออกมามันจะออกเป็นชื่อเชื้อนามสกุลเชื้อคล้ายๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็บอกชื่อยามาด้วยนะ ว่ายาฆ่าเชื้อสิบตัวที่สามารถรักษาเชื้อตัวนี้ได้เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เพราะฉะนั้นถุงแรกเนี่ยที่ส่งเพาะเชื้อเลยมีความสำคัญมาก ถ้าไม่ขึ้นเชื้อจะลำบาก เพราะว่าถ้าเกิดเราขึ้นเชื้อปุ๊บถึงแม้เราจะให้ยากว้างๆมา สามถึงห้า วันพอผลเพาะเชื้อออกปุ๊บเราจะให้ยาตรงเชื้อ การให้ยาตรงเชื้อเนี่ยจะลดความเสี่ยงทันทีถ้าเกิดเราไม่รู้ผลเพาะเชื้อไม่ขึ้นเชื้อไม่ได้แปลว่าไม่ติดแปลว่าติดแต่ว่าเพาะไม่ขึ้น เราจะต้องให้ยากว้างไปเรื่อยๆนาน สองถึงสาม อาทิตย์ซึ่งจะทำให้มีความเสี่ยงของเชื้อดื้อยาหรือติดเชื้อราตามมาค่ะ แล้วถ้าเกิดเรารู้ชื่อนามสกุลเชื้อดีไปอีกนะนอกจากให้ยาได้ตรงแล้วเนี่ยเรายังป้องกันครั้งถัดไปได้ เพราะว่าชื่อนามสกุลเชื้อเนี่ยสามารถบอกได้เลยว่าเป็นเชื้อที่ผิวหนังคน แสดงว่า ตอนที่คุณล้างมือเนี่ยคุณล้างไม่ดีนอกจากล้างไม่ดีแล้วเนี่ยมือยังไปโดนปลายสายและยังปล่อยน้ำเข้าท้องทำให้แบคทีเรียที่ควรจะอยู่บนมนุษย์ผิวหนังมนุษย์เนี่ยมันเข้าท้องเราได้ค่ะ ชื่อนามสกุลเชื้อบางอย่างบอกได้เลยว่าไปจากช่องปาก แสดงว่าคุณอาจจะไม่ได้ใส่แมสตอนเปลี่ยนถ่ายน้ำยาค่ะเพราะว่ามันอยู่ในปากมันไม่มีทางเข้าท้องได้ค่ะหรือคุณอาจจะมีฟันผุที่เยอะมากจนกระทั่งเชื้อโรคที่อยู่ในช่องปากผ่านเข้าสู่กระแสเลือดแล้วมาเข้าท้องเราก็ได้ค่ะ ชื่อนามสกุลเชื้อบางตัวบอกได้เลยว่าเป็นเชื้อในอุจจาระคน มาได้อย่างเดียวก็คือผ่านทะลุผนังลำไส้และติดเชื้อในช่องท้อง ก็เลยอาจจะต้องสงสัยว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มีแบคทีเรีย ไม่ดีเยอะๆแบคทีเรียดีๆที่เคยมีเยอะๆในช่องท้องคุณเนี่ยมันต่ำเกินไป ถ้าจนทำให้แบคทีเรียไม่ดีมันสามารถชนะได้มาเลยผ่านทะลุผนังลำไส้ออกมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเล่าไปทำไมเนาะเล่าไปเพราะว่าจริงๆเราอยากเพาะเชื้อขึ้นดังนั้นเวลาที่คุณมาเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ได้ติดปัญหาอะไรอย่างรุนแรงเนี่ยควรจะเอาคนไข้มาพร้อมถุงแรก ถ้าเกิดว่าคุณเห็นคนไข้หนักโทรมาปุ๊บพยาบาลบอกว่าเออดูคนไข้ไม่ค่อยดีอาจจะให้ไปโรงพยาบาลใกล้บ้านแต่ถุงแรกเนี่ยอยากให้เอามาที่นี่เพราะว่าหลายโรงพยาบาลจะไม่รู้ว่าขวดที่สองเนี่ยที่ส่งเพาะเชื้อเนี่ย ห้ามใส่ขวดเปล่า ต้องใส่ขวดที่มีอาหารเลี้ยงเชื้อ มันถึงจะเพิ่มโอกาสที่จะเพาะเชื้อขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยฝากคุณไว้นะคะถ้าคุณมีน้ำยาขุ่น ให้มาเร็ว เป็นไปได้ควรเอาถุงแรกมาเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยคุณไปเพาะแล้วไม่ขึ้นที่โรงพยาบาลคุณเนี่ย แล้วเราได้ยาฆ่าเชื้อที่โรงพยาบาลไปแล้วเรามาเพาะอีกครั้งมันจะไม่ค่อยขึ้นแล้วค่ะยิ่งไปกันใหญ่โอกาสที่จะเพาะขึ้นจะต่ำลงไปเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นถุงแรกเนี่ยเลยมีความสำคัญนะคะสำหรับในกรณีที่เราคิดว่าเราติดเชื้อในช่องท้องหรือไม่เนี่ยแล้วเราก็เลยอยากรู้จักว่าเชื้อมันขึ้นอะไรนะคะ แต่คุณจะเห็นความต่างของรูปนี้มันเห็นมีคำว่าใช่ใช่แล้วก็มีคำว่าไม่ใช่เนาะ รูปที่สามเนี่ยเป็นรูปที่ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อและเป็นน้ำยาขุ่นที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อค่ะแปลว่าน้ำยาขุ่นเนี่ยสามารถมาจากอีกเรื่องหนึ่งได้คือไม่ติดเชื้อ อันนี้เราเราจะพบอยู่บ่อยคนไข้ถ้าคนไข้ที่ล้างมาเป็นเวลาหลายๆปีเนี่ยก็จะอาจจะเคยประสบภาวะนี้นะคะก็คือปล่อยน้ำยาออกมาแล้วขุ่นอยู่แต่พอคุณหมอพยาบาลส่งไปห้องแลบตรวจแล้วไม่มีเม็ดเลือดขาวเลยแปลว่าเป็นน้ำยาขุ่นที่ไม่ได้เกิดจากการติดเชื้อค่ะ สาเหตุที่เราอาจจะเจอบ่อยก็เช่นกินอาหารมันนะคะ อาหารมันเนี่ย เวลาเรา กินลงไปแล้วก็กลืนลงไปเนี่ยนะคะ มันจะถูกย่อยสลายออกมาเป็น ไขมันหลายตัว ไขมันหลายตัวเหล่านี้เนี่ยจะดูดซึมผ่านลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ไปเลี้ยงร่างกาย แต่จะมีบางตัวที่ดูดซึมผ่านท่อน้ำเหลืองท่อน้ำเหลืองเนี่ยเป็นท่อที่อยู่ในช่องท้องผนังเปราะ บางครั้งเนี่ยโมเลกุลบางอันเนี่ยมันสามารถที่จะดูดซึมผ่านท่อน้ำเหลืองและผนังเปราะมันก็แตกแล้วก็ปล่อยหลุดออกมาในช่องท้องกลายเป็นสีเหลืองขุ่นแบบนี้ได้เลยเหมือนนมอย่างนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารมันเนี่ยอาจจะเป็นบางคนและเป็นบางครั้งด้วยนะไม่ได้เป็นทุกครั้งและไม่ได้เป็นทุกคนดังนั้นบางคนก็จะสังเกตเห็นก็จะ รู้แล้วแต่ส่วนใหญ่คนไข้จะมานะเพราะว่ามันจะดูเหลืองแบบน่าตกใจอ่ะอืมแล้วก็จะต้องมาตรวจชัวร์ว่าเม็ดเลือดขาวขึ้นหรือเปล่าไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนไม่มาเท่าไหร่เพราะมันจะค่อนข้างเหลืองแบบชัดข้อที่สองนะคะก็คือเวลาท้องแห้งค่ะ อย่างที่เราเคยสอนไปอยู่แล้วนะคะถ้าเกิดเรารู้ว่าเราต้องแช่น้ำยาเกินแปดชั่วโมงกลับมาเปลี่ยนไม่ทันเนี่ยเราอย่าไปใส่ สองพัน เนอะ เพราะว่าถ้าเราใส่ สองพัน แล้วเราแช่นานๆเนี่ยมั่นใจได้ว่าตอนปล่อยออกเนี่ยจะไม่ได้ สองพัน จะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปลว่า ของเสียต่างๆที่เราดึงออกมาใส่ในท้องเราและน้ำด้วยนะมันจะถูกดูดกลับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เราจะออกจากบ้านและกลับมาไม่ทันแปดชั่วโมงในการเปลี่ยนน้ำยาให้แช่ไปแค่ สองถึงสามร้อย ซีซี ไอการแช่ สองถึงสามร้อย ซีซีเนี่ยแปลว่าเราไม่ได้ล้างไต แต่เราแช่เอาไว้เพื่อที่ว่าเวลาเรากลับบ้านมาเราจะได้ล้างสายทิ้งก่อนก่อนที่เราจะปล่อยน้ำเข้าท้อง เพื่อที่จะล้างอย่างน้อยก็ล้างสายทิ้งแล้วก็ยังมีเบตาดีนที่เลอะที่ปลายสายด้วยนะ เพราะว่าจุกเรามันมีเบตาดีนอยู่ข้างในพอเปิดจุกมันจะเปื้อนเปื้อนหน่อยเราจะได้ล้างทิ้งก่อนไอตอนที่เราปล่อยน้ำยาล้างทิ้งนี่แหละน้ำยาที่อยู่ปริมาณไม่ค่อยเยอะ สองถึงสามร้อย ซีซีและแช่นานๆเนี่ยค่ะบางทีจะดูขุ่นกว่าปกติได้ค่ะ ถ้าเกิดคุณไม่แน่ใจคุณก็อาจจะนำมาตรวจแต่บางคนเขาก็อาจจะดูดูก่อนอะไรอย่างนี้นะคะแต่ถ้ามีอาการอื่นร่วมด้วยก็แนะนำให้มาตรวจนะคะ อันที่สามนะคะ ก็คือท้องเสียเนาะ เวลาที่เราท้องเสียแปลว่าเรา มีการติดเชื้อที่เกิดจากการที่เรากินเชื้อโรคเข้าไปเนาะ อันนี้เป็นท้องเรานะคะนี่เป็นสะดือเราปกติเราจะมีลำไส้ใหญ่ส่วนปลายที่มีอุจจาระอยู่ เวลาที่เราท้องเสียแปลว่าลำไส้เล็กเราติดเชื้อ ลำไส้เล็กเรายาวนะมีตั้งหลายเมตร อยู่ในช่องท้องเราก็ขดไปขดมาอยู่ในช่องท้องค่ะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดคุณกินแบคทีเรียหรือกินเชื้อโรคลงไปเนี่ย ถ้าคุณกินไม่เยอะเนี่ยมันจะไม่มีปัญหานะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเม็ดเลือดขาวที่บุลำไส้เล็กเนี่ยจะเป็นตัวฆ่าเชื้อโรคให้เราค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาคุณกินอาหารเนี่ย เช่นคุณกินอาหารมีเชื้อโรคนะเช่นอาหารอะไรดีเนาะ อาหารที่แบบตั้งทิ้งไว้เช่นข้าวแกงอย่างนี้เนาะและแกงเนี่ยทำเสร็จตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าแต่คุณไปซื้อตอนสิบโมงเงี้ยนะคะแล้วก็ราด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 อย่างเงี้ยนะคะเอออันนี้คุณต้องคิดดีๆเพราะจริงๆแล้วมันอาจจะมีแบคทีเรียอยู่แล้วค่ะ เอ่ออีกห้าคนกินข้าวแกงร้านเดียวกับคุณเนี่ยไม่อยากก็เป็นอะไรแต่คุณอาจจะกินแล้วท้องเสียนะ เพราะว่าเม็ดเลือดขาวของคุณที่บุอยู่บริเวณลำไส้เล็กอาจจะไม่ดีเท่าอีกห้าคนที่เหลือค่ะเพราะคุณเป็นคนป่วย เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกกินอาหารเนี่ยต้องพยายามเลือกอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆเลยเพราะว่าอาหารที่ทำเสร็จตอนนี้เชื้อโรคมันจะตายหมด เช่นเราไปกินนอกบ้านแทนที่เราจะกินข้าวแกงเราก็อาจจะกินอาหารตามสั่ง ซึ่งเขาทำกะเพราเสร็จตอนนั้นแล้วก็ทำไข่ดาวเสร็จตอนนั้นแล้วก็โปะให้เรากินอย่างเงี้ยนะโอ้อันนี้ใหม่แน่นอนเชื้อโรคน่าจะตาย คราวนี้มันก็เลยมีกรณีอยู่เหมือนกันที่บางครั้งคุณติดเชื้อในลำไส้เพราะว่าคุณกินอาหารที่เรากล่าวไปเนี่ยค่ะแล้วก็มีลำไส้อักเสบคุณก็ถ่ายเหลว บางครั้งน้ำยาเนี่ยที่อยู่ในช่องท้องคุณเนี่ยมันจะดูขุ่นๆได้เพราะเหมือนกับมันเป็นปฏิกิริยาของมันว่าลำไส้มันอักเสบหมดเลยแล้วมันลอยอยู่ในน้ำยามันก็เลยมี คล้ายๆมีเมือกหรือว่ามีเยื่อขาวๆหลุดออกมาเป็นเหมือนปฏิกิริยาของช่องท้องค่ะแต่มันมีอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดคุณเนี่ยท้องเสียแล้วคุณไม่รักษายังปล่อยให้ถ่ายไปเรื่อยๆแทนที่จะไปตรวจและเอายาฆ่าเชื้อมากินเนี่ย แบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้เล็กที่ติดเชื้อเหล่านี้สามารถผ่านทะลุผนังลำไส้เล็กและติดเชื้อในช่องท้องตามมาค่ะ เพราะฉะนั้นในกรณีท้องเสียเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณมีภาวะน้ำยาขุ่นร่วมด้วยเนี่ยค่อนไปทางว่าอยากให้มาตรวจน้ำยามากกว่าเพราะว่ามันเป็นได้ทั้งสองกรณีคือไม่ติดเชื้อก็ได้ และเป็นติดเชื้อในช่องท้องร่วมด้วยก็ได้ค่ะไอ้ติดเชื้อในลำไส้เนี่ยมันติดอยู่แล้วมันเลยท้องเสียมันเหลือแค่ว่ามันทะลุผ่านผนังลำไส้แล้วมาติดในท้องด้วยหรือเปล่าเพราะการรักษามันจะต่างกันค่ะถ้าเราติดเชื้อแต่ลำไส้อย่างเดียวอาจจะกินยาฆ่าเชื้อเป็นยากินอย่างเดียวก็พอแต่ถ้าเราติดเชื้อในลำไส้ร่วมด้วยเราอาจจะต้องให้ยาผสมในถุงน้ำยาเพื่อรักษาการติดเชื้อในช่องท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีน้ำยาขุ่นพร้อมกับท้องเสียค่อนไปทางว่าอยากให้เอาน้ำยามาตรวจมากกว่าที่จะคิดว่ามันเป็นปฏิกิริยาธรรมดาค่ะ ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่เจอยากกว่านะคะคือแพ้น้ำยาค่ะ เวลาที่คุณ เห็นน้ำยาขุ่นเนี่ย ในอดีตเนี่ยก็อาจจะเคยเจอคนไข้แบบนี้นะคะแต่น้อยมากแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วเนื่องจาก อาจจะเป็นเรื่องกระบวนการผลิตนะคะปกติแล้วเนี่ยตัวน้ำยาล้างไตคือน้ำเกลือเนาะเขาก็เอาน้ำมา แล้วก็เอาโซเดียมโพแทสเซียมคลอไรด์แคลเซียมก็ซื้อมาแล้วก็เอามาใส่ โรงงานที่ผลิตเนี่ยก็ต้องมีล็อตที่ซื้อโซเดียมมาจากที่นี่โพแทสเซียมมาจากที่นี่แคลเซียมมาจากที่นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ถุงน้ำยาก็เป็นพลาสติก พลาสติกก็มาเป็นล็อตๆในการผลิตถุงค่ะ องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้คนไข้บางคนอาจจะแพ้อะไรบางอย่างที่ละลายอยู่ในน้ำยา ซึ่งแต่ละล็อตมันจะไม่เหมือนกัน เวลาที่คุณแพ้น้ำยาก็จะออกมาเป็นน้ำยาขุ่นแบบนี้ได้โดยที่เพาะเชื้อเท่าไหร่ก็ไม่ไม่เคยขึ้นเชื้อสักที วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องเปลี่ยนล็อตน้ำยาถ้าคุณไปดูเนี่ยปกติที่ถุงน้ำยาและที่กล่องมันจะมีเลขล็อตอยู่ค่ะแปลว่าคุณต้องแพ้อะไรบางอย่างในล็อตนี้แต่กว่าเราจะวินิจฉัยแพ้น้ำยาได้เราต้องตัดทั้งหมดทิ้งก่อนนะเพราะว่ามันเป็นวิธีมันเป็นสิ่งที่หาไม่ค่อยไม่ค่อยเจอ ซึ่งถ้าถ้าที่เคยเจอมาก็คือพอเราเปลี่ยนล็อตน้ำยาปุ๊บน้ำยาเขาใส่เหมือนเดิม ไม่ต้องแก้อะไรเลยเพราะว่าเขาแพ้อะไรบางอย่างที่ลอยอยู่ในล็อตนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เลยเป็นรูปสุดท้ายไอ้รูปที่ที่ไม่ใช่สุดท้ายเป็นรูปที่เราคิดว่าทุกๆท่านอาจจะมีโอกาสได้เจอซึ่ง บางคนก็ไม่ได้ติดเชื้อนะแต่จะเป็นประเด็นอื่นที่จะเห็นว่ามันมีน้ำยาขุ่นนะคะจะได้มีแนวทางในการที่จะตัดสินใจที่จะพาคนไข้มาถ้าไม่แน่ใจอะไรเรายังเน้นเสมอนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดกลางคืนมีมือถือพยาบาลเวียนยี่สิบสี่ชั่วโมงน้ำยาขุ่นเรากลัวที่สุดคือข้อแรก หน้าที่คุณคือมาและให้นับเม็ดเลือดขาววันนี้ปลอดภัยที่สุดนะคะ